ชาร์จมาแบบนี้โดนหอสองฝั่งแล้วเบเนตมาสวยๆ เหลือจูเค
ไปแล้วเจ้าเกอร์เปิดทางด้านฝั่งซีเคได้ก่อนหนึ่งคนตรงนี้แล้วไดต่อเลยครับแล้วขับรถเข้ามาพุ่งชนจากมอร์แมนเก็บด้านเซรัสไปแล้วหมดเลยครับซีเค
โอ้โหชุดเดียว
ลุกขึ้นมาเสร็จมาเติมเบอร์ทางฝั่งตัวคลิปตันด้านหลังบ้านมีโยนสโมกลงมาดูเนตเข้าข้างบ้านหลังแต่หายไปหนึ่งจังหวะเดชเข้ามาโดนเบรกไว้ครึ่งหลอดตรงนี้จังหวะเล่นครับดูเอาว่าจะเดินใส่แล้วมุมใกล้หายหนึ่งมุมบันไดดูจังหวะการโยกตรงนี้เก็บหนึ่งเจ้าเกอร์เจ้าเอาแล้วเริ่มรถหมอแมนยิงจวดมาอีกหนึ่งหมอแมนได้แสดงมาแล้วครับวันวีทูมุมใกล้ครับเป็นทูวีทูมุมนี้ดูจังหวะวีดห้มมาหายสามเก็บบอกโลยงงแล้วตัวมาซากุระได้มาหนึ่งเหมือนกันจังหวะเทศเดี๋ยวได้บอลเข้ามามีวันผ่านตรงกลางมาซากุระบาดมุมใกล้มุมขวาลูกศอกเป๊กเป๊กเป๊กได้มาหนึ่งครับ
เจ้าเกอร์ น็อกสอง มัม มีเพจหนีมีเพจพิว หนึ่ง เอาแล้วไงซากุระเอาให้เอาให้เอาอีกเอาอีกเลย
หมอแมน ซ้ำ ทันด้านล่างอีกหนึ่งดูจังหวะโยกลากซ้ายไม่พอมุมยิงเพื่อนมารับเพื่อนยังวนอยู่ที่เคพวกโทนี่เควนไม่เราจะดูจังหวะหลอกครับหมอแมนต้องไปสองแล้วบทมาอีกหนึ่ง
ก็มาดิครับ โอ้ย นี่ไง โอ้โห
จังหวะสะบัดไม่ยิงครับเปิดกระสุนซ้ำดีกว่าครับคมๆ
โอ้ ย เวียดนามของเราครับผมโอ้โหได้ไปต่อแล้วก็ดักอยู่เอหน้ารับไฟเต็มเต็ม
ตรงนี้มาหมอแมน
หมอแมนมาช่วยเรียบร้อย
อ้าวเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตัวไกลเหลือหนึ่งตัวไกลยังไงดี
อยู่ไหน
หลังรถตกดีเรียบร้อยครับ
อีอารีนา
มาแล้วครับเฮ้ยโอ้โหแล้วมุสมหายหนึ่งโอ้ยหมอแมน
ไปยาเดี๋ยวเข้ามายามาแม่ได้หนึ่งได้หนึ่งมาเหลืออีกหนึ่งในบ้านระวังให้ดีแล้วยัดมาเรียบร้อย earena ปิดไปอีกหนึ่งครับผมคนละคิวแบ่งกันไป
โอ้ ย เอ้
ตรงนี้ก็มาสองสองคนในบ้านครับผมเป็นสี่เราไว้ได้หนึ่งได้หนึ่งยัดเรียบร้อย
ย มา มาดูเรียบร้อยบ้านบึ้มไอ้ยต้องมีน้องชายแปลกๆเปิดที่เกโดนแล้วดูครับหมอแมนกดได้สอง
เฮ้ยรู้ได้ไง
โอ้ยฟังออกหรือเปล่าซากุระเฮ้ยถึงมือหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยแล้วมันจะอะไร หนึ่งเราเวลามาหนึ่ง
ซากุระตัวไอ้ขอเสียงเชียร์
สองสองเชียร์สองสามสองได้หนึ่งได้หนึ่งซ้ายหลังหลังหลังแล้วบอ
สองหน่อยสอง เหลือตัวลึก เรียบร้อยไปกันต่อครับ
ย ไปกันแล้วไปจะ
ครับหนึ่งแป้งเฮ้ย
ไล่หนึ่งสองลงมาแล้ว
ขวาร้อยดาวเรียบร้อย
หนึ่งสองเอียมา อีแวมไพร์เอา
เอาเยลีน่าคุณไปไปบ้าบออะไร
ผมบอกแล้วผมมองทันว่าเอลีน่าคุณแวมไพร์
เขาบอกเยลีน่าเหมือนกัน